ไปค่ะพี่เอาออกมา หมดข้างนอกแล้ว คุณยายพักยกแล้วเนี่ย พักยกแล้วพี่น้องคุณยายว่า ให้คุณยายขุดมันถ่ายอยู่นี่ก็ได้ไปเลาะป่ากับไปอีก
มันตาได้หัวหนึ่ง
<laughs> โอ้ยหิวข้าวแล้วบัดนี้
ใส่ท้ายรถไป
มากินข้าวกันเลย
แต่ว่านั้นก็ท้ายรถ
มาไงว่าใส่เบิ้ง
อ่าน
เออเอามาเบิ้งเบิ้งอยู่ท้ายรถว่าซั่น
ว่าไงอยู่
ไปเบิ้งพ่อมาเบิ้งเบิ้ง มันทน
เริ่มเทิมเลย
โอ้ตา มันทนค่ะพี่น้อง
อะไรหัวยาว
โอ้ยหัวใหญ่อยู่ตัวนี้ อ๋อเตรียมเสบียงกินข้าวกันค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องมื้อนี้เฮาไปเลาะได้ซ้ำนี่ค่ะ นี่พ่อแก้วกับปีอยู่ค่ะพี่น้องนี่ นอกำลังอ่อนๆเลย ต้องขยันไปจอบค่ะพี่น้องนี่บ่ได้ ปลาน้ำกันค่ะ ออกจากป่า หา คุณยายมากินข้าวก่อน คุณยายเรากำลังเมามันในการขูดมันของเรา เดี๋ยวพักเบรกกินข้าวกันพี่น้อง
ไปเลย
ไปหาหยอดหวา
นี่ เอาเผ็ดบ่
แก่หมดแล้ว หยอดหวาอ่อน
อันนี้เรากินน้ำบ่ได้ มาค่ะ ตำบักหุ่งนำกันค่ะ
พูดต้น
มีพกครกพกสากมาตำบักหุ่งนำค่ะพี่น้อง โอ้หอมกระเทียมหิวข้าวได้บาดนี่ โอ้ย น่ามาก
อ่ะโทษ
ว่ามันลืมบักนาวข่อย พอ
ใส่หลายเข้มหลาย ส่วนนี้ละใส่หลายกับเบาหวานทำหา
ตอนนี้ก็สิรู้
ส่วนนี้ก็ใส่หลายแซ่บหลาย
พี่น้อง
แล้วก็หัวสิลานนำ
สาวรัดตำนี่พี่น้องเอ้ยแซ่บคัก เนาะลูกหัวหล่อน
อืม
หลายแซ่บหลาย
มึงแต่หน้าตาก็หูแล้วบัดนี้
แซ่บเลย แซ่บพี่น้อง ซ้
พี่น้องใส่ หน่อไม้หน่อไม้ไฟเฮาพี่น้องหน่อไม้เฮาไปหามานี่นี่ แบบนี้เลยพี่น้อง
โอ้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 สิกินค่ะ
มะละกอ
ใส่มือรอดเดี๋ยว
ใส่โคกเดียวด้วยนะ
เออโคกเดียว
ข้าวปั้น
ใส่ใบจะโดนแต่ว่าเรากินหน่อย
โอ้พี่น้อง
โอ้ยหน้าตานี่ไม่ต้องพูดถึงน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง
น้ำลายแตกแล้วผมตอนนี้
ฟังแต่เสียงกกตีกันปังปัง
อืม แซ่บไหมน้อง
เออน้ำลายเหีย หอม
แต่ก็ได้ไม่กินแล้ววะ
โอ้ยขอซิมก่อน
เป็นไง
ต้องไปใส่ปาก
เป็นไงเผ็ดเปรี้ยวหวาน
แซ่บแล้วพี่น้อง
เออแซ่บแซ่บแซ่บ เอาทาอะไรพี่น้อง
แซ่บแล้วพี่น้อง กินอยุทงอยุถาแซ่บเมื่อ
เราทาเมื่อยังกระแสบตำ มันจะแสบพักเลยคล้ายๆตำสั่วเนาะ
นี่ตำอันนี้เขาเอิ้นตำปลากับพี่น้องกินอยู่ปลาตำปลา
ใบบักหูลี่ โอ้ยแม่บักแก่หนึ่ง
นี่ตำปลาของแท้พี่น้อง
แก่นะกิน
ตำปลา
ตำปลาของแท้เนี่ย
มันบ่แก่หรอกมันอยู่ในอัน
ของแท้เด้นี่กินอยู่ใน
ห้ามเถียงเลย
โมมันคือ
ป่า
ห้ามเถียง
ของแท้เลยนี่ตำปลา
นี่ตำปลาของแท้เลย
แกงเขาตู้
ปลาพี่น้องนี่
หน่วยสุกแล้วก็มีพี่น้อง
ใบยังก่อน
บักหูลิงค่ะพี่น้องนี่
หูลิงเอากินของปลานี่แหละปลา
นี่ ผลไม้ป่าเป็นตะแซ่บบ่พี่น้อง
ผลไม้ปลาเลย
พี่น้องกินข้าวปลาน้ำกันค่ะ เอ้ยมาป่ายังมีแมงวันอยู่เนาะ หน่อไม้ยังพริกกะปิ นี่ ตำปลา กับบักมะละ ปลาจ่อม อันนี้ก็อันซุปบะเขือหลวงกินมื้อเช้านี่น้อยๆเข้มๆยังเหลืออยู่ <laughs> คุณยายแล้วเสียพี่น้อง
น้ำตามันหดทีอยู่
นี่ ผลไม้ป่า
กินก็บอกมาละ
เอาปลาเขาก็มีตัวนี้ น่ะปลาทอดพี่น้อง มาค่ะกินข้าวน้ำกันค่ะ สิพาไปลุยอั่น ขุดมันต่อคุณยายเราไปพอมองไว้แล้วแล้วว่ะ ไปค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ โอ้ฟังเสียง เอาพูดจังเสียงรถ เสียงรถมาทางนี้บ่
ให้เราจอดให้เราจอดที่
เคยมาผมกำลังกินข้าวพอดีเลย จะมาปองนี่บ่ หน่อยมาอยู่ตัวนี้ เสียงอันนี้ออกมาอยู่กัน มาเด้อกินข้าวเที่ยง
เฮ็ดแหนมกัน
เอาขวดมัน
เห็นหมูคุ้ยบ่
โอ้ไปพุ่นแล้วครับ
คุณหน่อยสองตัววะ
อันนี้คือมีกระแรงกันบ่
อ่า
ไปมันไปพุ่นแล้ว
เขา ลงทางนึงอ่ะ
อ๋อเขาลงทางนึงนะบ่
แม่น
ไปสู้เลยน่ะ
พูดไปตั้งเถอะ หาหมูอยู่บ่คนละหมู
ครับ มันหลายตัวอยู่60 70คน
ว้า
ว่าหลายคน
มันไปนี่หกโต ตัวน้อยสองสามตัว
สองสองแม่ สู่เลยแล้ววะ มันสวยมันเขาเลยฟัง ก็เห็นมีหอดปูนหอดตีนอนนี่หมอนปรับแล้วว่ามาเห็นหยังกันแล้ววะ
มากินกับป้า
มันอยู่ป้า
ต้องสิแม่นมาเลี้ยงกล้วยแล้ว
หอนเนี่ยนางเนี่ยนอนแล้วแบบ
เราก็ร่วมกันมาหมู่บ้านมันก็ร่วมกันมาร่วมกันทีเดียวนี่นะ
60-70 ตัว
มีแต่ทางบ้านน้องพูนเท่านั้นแหละ
ปล่อยไปคือบ้านเฮานี่ล่ะบ้านเฮาก็จะว่า
เป็นรัดเอาน้ำไปเป็นรัดเอาสายบัตร
คนละฟัง
แมงวันสี
มันสดแต่น้ำเนาะ เออมันแบบ
แล้วตัวหนึ่งมันบ่
ตัวหนึ่งตัวใหญ่
หนึ่งมันแรกแล้วผักมันยังอื่น
ตลาดหมูร้าน
เดี๋ยวไปซื้อผักตลาด เอาพามาใส่แปะหน่อย
เอาวันนี้กลายเป็นผักมาให้ เดี๋ยวอยู่ เอาหัวผมก็
ไม่ได้เฮ็ดนะ
เอามันนี่ได้หัวของเขามาสามหัว
เอาอีว่าให้เอาของเล่าเลย
ของเรากับนี่หัวหน่อยนั่นเองมันก็คือกัน
โอ้ยเคี้ยวไปเบิ่งมันน่าสิหวานกว่าแม่
เออเดี๋ยวมันได้จับเลยหวาน
ว่าที่มันจังหนึ่งตายมา ตักอ่อน
ไปปล่อยเอาดอกแค่มาใส่นะ
การละลายในปาก
อืม
ยังไม่อยู่นี่ว่ะ
นั่น นี่เสียงเล่าอะไรอ่ะ
ปรับยุดโทรศัพท์นะ
ปลากูแถมมันได้แล้ว
โอ้พี่น้องคุณน่ะกินข้าวเรียบร้อยเก็บผ้าขาวเรียบร้อยหมดแล้วคุณยายก็
ใส่
เตรียมเคี่ยวหมากแล้วแซ่บบ่กินข้าวปลามื้อนี้
นั่งได้แน่กับใคร
ฮัลโหล
แซ่บแซ่บ
กินหยังก็แซ่บปะมีว่า คุณยายคนละหมองแล้วบ่อนเหรอไปค่ะสำหรับคลิปชวนพี่น้องกินข้าวปลาพูดมั่นกินข้าวปลาเนาะคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
นั่งสูบยาอยู่คุณพี่น้อง
ไม่บอกว่าสูบยาอย่างตัดออกเลยครับเนี่ย
สูบ